ครับสวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผม Max Puttipong เช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้นะฮะ ก็จะมาพูดถึงเรื่องรถไฟทางคู่ สายใหม่นะครับผม บ้านไผ่-นครพนมนะครับผมก็ อนุมัติกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเมื่อวันที่ 16 ธันวาที่ผ่านมาเนาะ ก็ผมก็ได้หาข้อมูลมาว่า จะเริ่มเมื่อไหร่ ทำยังไงมีสถานีอะไรบ้างนะครับผมจุดเริ่มต้นอยู่ที่ไหนนะฮะ ก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับผมก็ ในที่ประชุมคณะกรรมการบอร์ดนะครับของการรถไฟแห่งประเทศไทย รฟท.นะฮะซึ่งมีนาย จิรุตวิสาจิตนะครับผมอธิบดี กรมขนส่งทางบกนะฮะ ก็ได้เป็นประธาน นะครับผมก็อนุมัติจ้าง ผู้ชนะการประกวดราคาก็คือราคาประมูลนะครับต้อง ก็คือให้เอกชนมาทำเนาะเราก็ต้องหาราคาที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับผม ก็สายอีสานนะครับผมสายบ้านไผ่ มหาสารคามผ่านร้อยเอ็ดนะครับผมมุกดาหารนครพนมนะฮะ ก็ทั้งหมด6จังหวัดนะครับผม6จังหวัดเป็นระยะทางทั้งหมดนะครับ355 กิโลเมตรนะครับผม วงเงินก่อสร้างนะครับผม 5.54 หมื่นล้านบาทนะฮะ2สัญญา ทั้งหมดเป็น2สัญญานะครับผมก็คาดว่าจะลงนามกับเอกชน2โครงการ ในเดือนมกราคมปี65นะครับผมก็เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนนะหลังจากที่สายนี้รอคอยกันมานานมากนะครับผมก็ตบมือครับโอ้ สุดยอดมาก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับผมนายกรัฐมนตรีตั้งคณะกรรมการตรวจสอบการประกวดราคาก่อสร้างรถไฟทางคู่สายเหนือและสายอีสานรวมทั้งหมด7คนมาตรวจสอบเลยนะฮะก็รายงานข่าวแจ้งว่าในช่วง 4-5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย คณะกรรมการได้ตรวจสอบ ทั้งหมด13ครั้งเลยทีเดียวเชียวนะฮะ สุดยอดมากๆจนได้ข้อสรุปว่ากระบวนการการกำหนดราคากลางและการเปิดเผยราคากลางทั้ง2โครงการเป็นไปตามกฎหมาย นะครับผมและระเบียบที่เกี่ยวข้อง ไม่ปรากฏพยานหลักฐานว่าดำเนินการใดๆที่กีดกันไม่ให้ผู้เสนอราคาโดยมีโอกาสเข้าแข่งขันกันนะครับผมโดยที่ไม่เป็นธรรม ก็แน่นอนว่าก็คือได้ข้อสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ เขาตรวจสอบมาแล้วว่าไม่มีการคอร์รัปชันแน่นอนนะฮะประมาณนั้น หากต้องการประมูลใหม่ ตามที่ผู้ร้องเรียนได้เสนอรฟท.การรถไฟไทยนะครับผม ต้องปรับราคากลางสูงขึ้นตามวัสดุเหล็กก่อสร้างราคาน้ำมันราคาน้ำมันมีส่วนด้วยเนาะ ค่าขนส่งนะครับผมแน่ขนส่งด้วย และค่าใช้จ่ายอื่นๆซึ่งอาจทำให้ต้องใช้งบประมาณแผ่นดินนะครับผมเพิ่มขึ้นสำหรับทางรถไฟสายเหนือประมาณ 4,200 ล้านบาท และสายอีสานประมาณ 2,900 ล้านบาทนะครับผม ก็รวมทั้งสิ้นแล้วอยู่ที่ 7,100 ล้านบาทนะครับผม เรามาเรื่องของสายเหนือเดี๋ยวผมไปพูดกันคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปวันนี้เราจะพูดกันของสายอีสานนะครับผม บ้านไผ่-นครพนมก่อนนะฮะ ไปที่รถสวนเนาะ ก็มีคนขอมาก็เลยทำให้นะครับผม ส่วนสายบ้านไผ่มหาสารคามร้อยเอ็ดมุกดาหารนครพนม สัญญาที่1นะครับผมช่วงสถานี บ้านไผ่ ถึงสถานี หนองพอกนะครับ ระยะทางรวม 180 กิโลนะฮะ ก็ กิจการ ร่วมค้านะครับผม AS ชทวีนะฮะ and S So 6S นะครับผม เสนอราคาต่ำสุดนะฮะ อยู่ที่ 27,100 ล้านบาทนะครับผม ซึ่งราคากลางนะครับผมอยู่ที่ 27,123 ล้านบาทนะฮะ ก็ถูกลงมา 23 ล้าน นะครับ มาดู สัญญาช่วงที่2นะครับผมช่วงที่2ก็ช่วงหนองพอกถึงสะพานมิตรภาพ3นะครับผม ระยะทาง 175 กิโลเมตรนะฮะ กิจการร่วมค้ายูนิคนะครับผมได้ไปนะฮะ เสนอราคาต่ำสุดที่ 28 28,310 ล้านบาทนะครับผมจากราคากลาง 28,333.93 ล้านบาทนะครับ สถานีบ้านไผ่นะฮะ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด มุกดาหาร นครพนมนะครับผม ก็ ใช้เวลาก่อสร้าง 4 ปีนะครับผม 4 ปีนะฮะ รอกันไปนะฮะ 4 ปี และเปิดให้บริการปี 69 นะครับผม ตอนนี้ปีเท่าไหร่ 64 ใช่ไหม 6 อีก 5 ปีข้างหน้านะครับ อีก 5 ปีได้ใช้นะฮะ เรามาดูว่า สายอีสานเนี่ยมีทั้งหมดกี่สถานีนะ ทั้งหมดรวมมาแล้วนะครับ ก็ทั้งหมดก็จะมี สถานีด้วยป้ายหยุดรถเนี่ยสองอย่างเนี่ยรวมกันทั้งหมด 31 สถานีนะครับ เป็นระยะทาง 355 กิโลเมตรนะครับผม จุดเริ่มต้นโครงการนะครับผม ก็คือ มี1ชุมทางนะฮะ คือสถานีแรกเลย ชุมทางบ้านหนองแวงไร่นะฮะ แล้วก็ 2 เป็นสถานีภูเหล็กนะครับผม สถานีภูเหล็กเนี่ย จะมีลานกองตู้ เรียกเหมือนนะ ลานเก็บตู้สินค้านะครับ ก็คือในแต่ละเส้นทางสายการรถไฟไทยเนี่ย จะมี เหมือนกับสถานีที่ มีพื้นที่พอที่จะเก็บตู้สินค้าเพื่อที่จะกระจายออกในภาคส่วนต่างๆนะครับผม ก็จะมีเหมือนกันนะฮะ 3นะครับผม ป้ายหยุดรถไฟนาโพนะฮะ ก็ต่อไปนะคะ สถานี กุดรังนะครับผม 5สถานีบรือบบือฮะบลอบือนั่นแหละถูกแล้วฮะ6นะครับผมป้ายหยุดรถไฟหนองโน7สถานีมหาสารคามนะครับผมสถานี มหาสารคามนี้จะมีลานกองเก็บตู้สินค้านะฮะ8นะครับผมป้ายหยุดรถไฟ เขวานะฮะ9ป้ายหยุดรถไฟ ศรีสมเด็จนะครับผม10ป้ายหยุดรถไฟสีแก้วนะครับผมแล้วก็11สถานีร้อยเอ็ดนะครับผมสถานีร้อยเอ็ดมีย่านกองเก็บตู้สินค้านะครับ ก็ในแต่ละจังหวัดก็คือจะมี1ที่นะฮะสังเกตง่ายๆสถานี12นะครับผมสถานีเชียงขวัญนะฮะ13สถานีโพชัยนะครับผม14สถานี โพนทองนะโพนทองนี้ก็จะมีลานกองเก็บตู้สินค้าเพื่อที่จะกระจายออกไปอีกนะครับผม แล้วก็16หนองพอกนะครับผม16หนองพอก17นะครับผมป้ายหยุดรถไฟโคกสว่างนะโคกสว่าง18ป้ายหยุดรถไฟ ห้องแซงนะฮะ19สถานี เลิงนกทานะครับผม20สถานีนิคมคำสร้อยนะฮะนิคมคำสร้อย21นะครับผมป้ายหยุดรถไฟบ้านป่งแดงนะฮะแล้วก็22สถานีรถไฟมุกดาหารนะครับผมมุกดาหาร23ป้ายหยุดรถไฟบ้านดานคำนะฮะ แล้วก็24นี้เป็นสถานีสะพานมิตรภาพ2นะครับผมก็จะมีย่านกองเก็บตู้สินค้าด้วยนะฮะ ต่อไป25นะครับผมสถานีหวานใหญ่ ใช่26สถานี ธาตุพนมนะฮะ27สถานี เรนูนคร28ป้ายหยุดรถไฟ นาถ่อน 29ป้ายหยุดรถไฟบ้านกลางนะครับผมแล้วก็30สถานีนครพนมแต่ยังไม่สุดนะครับยังไม่สุดก็จะมี31นะฮะ สะพานมิตรภาพ3ก็คือเป็นสถานีสะพานมิตรภาพ3นะครับผม ก็อันนี้น่าจะติดชายแดนเลยนะฮะแล้วก็ มี ย่านกองเก็บตู้สินค้านะครับผม ก็เอาง่ายๆว่า เตรียมรับมือกับยังไง AEC อย่างมากเลยนะฮะ ก็ต่อไปนะครับการขนส่งระบบรางเราก็จะไปครอบคลุมนะฮะ ก็เกือบจะทุกจังหวัดนะครับผมที่จะสามารถกระจายไปได้ เขาก็คงคิดดีแล้วล่ะและอีกอย่างหนึ่งคือ ประชาชนใช้รถไฟในการเดินทางเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสายอีสาน ค่อนข้างที่จะเยอะสังเกตง่ายๆแล้วว่าช่วงเทศกาลเนี่ย สายอีสานเนี่ยจะเป็นหนึ่งนะครับผมบอกเลยว่า เป็นหนึ่งแล้วก็มีขบวนรถไฟที่วิ่งเยอะที่สุด สายหนึ่งของประเทศเลยนะฮะสายอีสานเนี่ย ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นข่าวสรุปสั้นๆนะครับผมส่วนรายละเอียดเบื้องลึก เรื่องการประมูลเรื่องรายละเอียดยิบย่อยก็ปล่อยข้ามมันไปนะเรารู้เพียงแค่นี้ก็คิดว่า เพียงพอแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาก็ เปิดประมูลสำเร็จเรียบร้อยเคาะมาแล้วนะครับผมแล้วก็ เริ่มเซ็นสัญญากันในเดือน65นี้ก็จะเริ่มทำ สถานีแรกเมื่อไหร่ ก็ติดตามกันดูนะครับเพราะตอนนี้ก็เวนคืนกันเรียบร้อยนะฮะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะฮะ ก็มีความคิดเห็นอย่างไรนะฮะก็ แสดงกันมาใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมส่วนสถานีที่เอ่ยไปผมจะเอาไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อที่จะ เป็นสื่อของสื่อช่องอื่นมาดูนะครับผม ก็ขอบคุณครับ